พาเพื่อนๆมาดูร้านข้าวแกงที่เซี่ยงไฮ้ดีงามมากเลยค่ะร้านนี้ มีอาหารให้เลือกเยอะมาก แล้วมีที่นั่งกินในร้านด้วยนะคะ วิธีการซื้อแล้วก็เข้าแถวตามเข้าไปแล้วก็หยิบอาหารที่ต้องการใส่ถาดมาที่จุดคิดเงิน แล้วจ่ายด้วยอาลีเปย์ค่ะ จ่ายเงินเสร็จก็ถือถาดไปหาโต๊ะนั่งเลย พี่โอไปวันธรรมดาช่วงกลางวันก็จะมีพนักงานออฟฟิศมากินเยอะหน่อย พี่โอบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ แล้วยังเติมข้าวเปล่าฟรีด้วย ตรงนี้ที่เห็นเป็นออเดอร์ Delivery ข้าวสวยเติมฟรีร้อนๆ น้ำเปล่าก็ฟรีดีงามสุดๆ ถ้ามาแล้วแบตใกล้หมดก็เช่า power bank ในร้านได้เลย ร้านที่พี่โอถ่ายมานี่อยู่ตรงบันไดทางออกเวสต์หนานจิงทางออกสาม แนะนำเลยค่ะ ผ่านไปแล้วแวะไปกิน ถูกอร่อยสุขกับการกิน สวัสดีค่ะ